เซียนพระเช่าพระออนไลน์สามารถติดโควิดได้หรือไม่ สังเกตจากรูปนี้นะคะ เวลาเราส่องพระ พระกับจมูกห่างกันแค่นิดเดียวค่ะ ถ้าเกิดว่าพระมีเชื้อโควิด เราก็อาจจะติดโควิดจากการเช่าพระออนไลน์ได้ อีกอย่างทุกคนคิดว่าเราสามารถติดเชื้อโควิดจากกล่องพัสดุได้หรือเปล่าคะ เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวว่าไทยส่งทุเรียนไปจีนแล้วมีเชื้อโควิดติดไปกับกล่องพัสดุด้วยค่ะ มีคนจีนติดเชื้อโควิดด้วย แปลว่าเชื้อโควิดสามารถติดกล่องพัสดุได้นานหลายวัน เรามาหาทางป้องกันการติดเชื้อโควิดจากการเช่าพระออนไลน์กันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมีน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดค่ะ วัสดุที่ใช้ทำน้ำยาฆ่าเชื้อก็คือ 1. ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 3% 450 มิลลิลิตร 1 ขวด ราคา 30 บาทค่ะ 2. ขวดฟอกกี้ 1 ขวด ราคา 25 บาท ขั้นตอนการผสมนะคะ นำน้ำเปล่า 250 มิลลิลิตร เทลงในฟอกกี้ จากนั้นก็นำไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 3% ใช้ในปริมาณ 50 มิลลิลิตร เทลงในฟอกกี้ค่ะ จากนั้นก็เขย่าขวดฟอกกี้ แล้วก็นำไปไว้หน้าบ้านนะคะ วิธีรับพัสดุที่ถูกต้องนะคะ เราต้องใส่หน้ากากอนามัยก่อน หลังจากรับพัสดุมาปั๊บ อย่าเพิ่งนำเข้าบ้านค่ะ ให้ฉีดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อที่เราเตรียมไว้ให้ทั่ว หลังจากนั้นตอนแกะพระออกมาจากกล่องพัสดุ อย่าเพิ่งนำไปส่องนะคะ ให้ทำการซีลพระก่อนทุกครั้ง และกดเจลล้างมือก่อนจับพระขึ้นมาส่องค่ะ เท่านี้เราก็จะป้องกันเชื้อโรคโควิดจากการเช่าพระออนไลน์ได้แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากอาสิทธิ์ตลาดพลูที่แนะนำวิธีนี้ให้ค่ะ